สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ ในวันหยุดของเรานะครับ ก็วันนี้เข้ามาในป่าเห็ดเหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่งมาถึงครับ เช้าวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาติดต่อกัน 2-3 วันนะครับ ก็วันนี้ท้องฟ้าก็เหมือนจะเป็นใจนิดนึงนะครับ ฝนยังไม่ตกเท่าไหร่ แต่ว่าก็ครึ้มอยู่ ก็มาถึงป่าเห็ดเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่ได้ปะแล้วครับ เพิ่งจอดรถนี่ มอไซค์มาเลย เปียกโชะเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันเลยนะครับ จักสิปะหรือไม่ปะดูครับ ป่าเห็ด อันนี้ก็มาแปลงเดิมครับ ไร่เจ้าของนี่แหละครับ 15 ไร่นะครับ เป็นป่ามันเนาะ ก็ค่อนข้างจะเดินยากนิดนึงครับผม โอเคนะครับ ในผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณในส่วนของการรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าจ้าด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวเดินเข้าป่ามันไปเลยครับ เดี๋ยวถ้าปะยังไงหรือว่าเจอยังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าต้องเดินก้ม ผมก็สูงขั้น ต้นมันก็สูงขั้น <laughs> นี่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปตามล่าหาเห็ดโคนกันครับผม <laughs> เอาละพี่น้อง แรกแหกหมานนะครับ ปวกก็มาเจอไว้ตั้งแต่ตอนเอาคนงานมาไก่รุ่นมันในไร่เจ้าของ เป็นปวกใหม่ครับ ปะละครับผมนะครับ ไม่เยอะครับ แต่ดอกใหญ่ขั้น นี่นะครับ เห็ดโคนแดงนะครับเนี่ย นี่ครับปวก ไม่ได้เจอเดินใหญ่แล้วครับ โอเค จัดการเลยครับผม ไม่เสียเวลา งอกกันหลายวันแล้วครับ แต่ขาหน้าที่แข็งอยู่ นี่ครับ ขุดยังไงก็ได้ครับ อันนี้ไร่มันผมเอง จนจะเปื่อยแล้วครับ ฝนตกใส่ด้านเลย เริ่มมีกลิ่นแล้ว โอ้ อาทิตย์ที่แล้วมาก็ไม่ปะ มีงอก แล้วก็อย่างใหญ่ นี่ สำฝ่ามือนี่ เปื่อยมาละ เอาเก็บไว้เป็นตัวประกันก่อนครับ อ่ะ ไปต่อ ไปกันต่อครับผม ฮัลโหลพี่น้อง ก็ <laughs> เดินหน้าพักใจคือกันครับ ตามสโลแกน ป้าแล้วครับเห็ด <laughs> โอ้ย อ้าว นี่นะครับ ตามสโลแกนของผม พบกันเมื่อสายไปครับ พอได้ต้มได้แกงครับผม คนเขาหาหลายครับ เชิงหายากคือกันนั่นแหละ โอเค อันนี้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวสักแป๊บก่อน จัดการเลยครับ โอเคครับ จัดเลยครับ ตามสโลแกน พบกันเมื่อสายไป <laughs> นี่ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับผม ไม่ถึงกับรวยมากเหมือนหมู่แรกที่ได้เมื่อเช้า โอเค ลงตะกร้าเลยครับผม ที่จะได้มา แบบเน่า ก็เป็นช่วงปลายซีซั่นแล้วนะครับ ปลายซีซั่นของเห็ดโคนแดงนะครับ ก็จะเริ่มหมดแหละ โอเคครับผม พอได้แกงหน่อยหนึ่งนะครับ หมู่ไม่ใหญ่มาก โอเค ไปต่อครับผม นี่ครับ ดูเห็ดโคนขาวกำลังมาครับ จัดเลย แน่นๆ ขาวๆ เลยครับ โอเค สามดอก ไปต่อครับผม นู้นเมื่อกี้แคะตรงนู้นนะครับ ตายแล้วครับ กำลังสวยครับ แต่ว่าหมู่น้อย เห็ดโคนนี่ของเก่าเขา เอา เดี๋ยวจัดเลยครับ โอเคครับผม ใส่ตะกร้าครับ เอาละพี่น้อง เดินหาอยู่อีกสักพักหนึ่งไม่ป๊าดอกครับ สิเข้าบ้านกลับไปกินข้าวเลย ออกมาตั้งแต่ 7 โมง ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย เริ่มหิวแล้วล่ะ เฮ็ดไม่ได้เหนื่อย โอ้ ถ้ากะว่าเดินนี่ก็หลายกิโลขั้นครับ บรรยากาศครึ้มครึ้มฝนครับ มีตกดอก เดินหาเห็ดไปเรื่อยๆ ไม่เหนื่อยแล้วครับ แดดไม่ร้อน โอเคนะครับ ก็วันนี้รอบเช้า ก็พอที่ได้อยู่จักหน่อยนึง ตะกร้าน้อยๆ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่รับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าให้ด้วยนะครับผม ก็วันหยุดของเรา หาอะไรทำง่ายๆ <laughs> นี่ โอเคครับ วันนี้กราบลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม